อ่ะ เดี๋ยวเอามีตังมาก่อน
นี่
ได้ยินแต่ซื้อมีตังนี่กัน
โอ้ตังก็เหมือนช้างเลย ตังก็เหมือนช้างเลยตังอ่ะ
ตังผูกไว้อยู่ข้างใต้พุ่นนะ
คู่เหรอเมื่อกี้คู่เหรอหรือว่าไง
ได้ยินชื่อตังได้ยินชื่อมีตังแล้วร้องหาเลย
อ๋อลองหาตังอ๋อเรียก
เวลาแม่ค่ายจูงหมา
<laughs>
อ๋อ
นี่ไงมีตัง
จ่ายตังค์ไปจัดการ เรียก
อันนี้มีทอง
เออ
อืม เอ้ย
เออ
ดีใจดีใจ
ใจครับ
ได้พ่อ
คิดมา
ตัวเข้ากันหมดเลยเลย ตีกันสั่งก็หมาก็ดี ลืมก่อนก็ได้ กอดอะไร
อืมถามตังเด้ตังไปนอนใส่มื้อนี้
ไหนทำเสียงดังๆด้วยเมื่อกี้เนี่ยเสียงเพราะ
เพราะเสียงหวาน
ยังเด้อยังละลาเด้อจ้า
<laughs>
ยัง เสียงเด้อเสียง
หมูแก้
ก็คือเด่นน้ำกันคือยางน้ำกันนะครับ
กดแอดแอดเลย
อันนั้นแม่เขา
จับยังจับยังยังมาจับเลยมา
กลัวไหม
มาพามาจับมา
กลัวไหม
เป็นจับเป็นลูก
<laughs> อืม
บ้านเราไม่มีนะ
ขี่ข้อบ่ขี่ข้ออุ้มบุญบ่น
เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
เนี่ย
ไปดอกไม่ค่าย
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะที่แวะมาหา <laughs>
ตั้งใจ
อ้อมมาหมดละติเบิ่งหมดละติ หาพี่บัวยัง
มาจะหาผัวแล้วก็มาหาอุ้ม
อ๋อ
อันนั้นคือเขาอยากแก้ใช่ไหมนะ
โอ้โห
อยากกินนี่แล้วเห็นคนอันนี้ก็อยาก เห็นคนหลายก็ว่าคนหาให้กิน
คุณหลายนะครับที่มาไม่เยี่ยมครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
รับสงกรานต์ปีใหม่ไทย
<laughs> คุณนายยังไปตามเมอยแต่คุณนายเจ้าคือสิเมอยแต่เนาะ เมื่อยบอฮะ ตังเมื่อยบอ คือสิเมื่อยแท้ เบิ่งมือหน่อยๆจับมา ย่านเขาหาย
แว่นยังดีเลย
ไปแล้วแม่ FC ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาหาสาวอุ้ม
บายบายบอ
เสียไปหยังยาก ฮ้อนก็ฮ้อน
เอาอย่างนี้อย่าง เอาตังเอาเอาตังเอาเอาตังเอา เอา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 
ตังสิไป
นั่งลง ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ไปละ รับกล้วยให้แม่
เอากล้วยให้แม่กินแน่ ไปแล้ว ตังหนี้แล้วตัง แดดก็ฮ้อนพี่น้อง โชคดีอยู่ค่ะเมื่อวานบ่ค่อยฮ้อนเนาะมามื้อนี้ฮ้อนอย่างแห้งเลยค่ะ แดด หยัง ยิ้มเปื่อยๆแท้
ค่าขนมแล้ว
อันนี้ก็มีแต่อยากเบิ่งพุ่น เห็นคนบ่ได้ขอกินอย่างเดียว โอ้ย เป็นอย่างน้อไปอื้อใส่อันหญ้าเจ้าของสิกิน เอาออกแน่นั่น คุณแม่ยังสาวนะคะ แม่ฟ้าใส หาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ออกแล้วใกล้สิได้กินอีกแล้ว
พูดนอนนึงทั้งอยู่ตรงนี้
ใส่ นะ แล้วก็จะเอาหนอเห็ดหน่อไม้สุ่ม หน่อใหญ่ บ่ทันใหญ่ปานใดตัวนี้
มันใส่น้ำมันออกเบิดปีแหละ
ออกดี เดี๋ยวสิตัดตัวนี้ออกอยู่นี่
ตัดออกรถเจ้า
บ่ตัวนี้ก็สิตัดออกอยู่นี่ แหนงนี่ ไว้ก่อนให้มันใหญ่จักหน่อยก็สิเอาไว้ตะแกรง
มันใส่น้ำมันออกเบิดปี มีจักนอนมีจักนอนอยู่บ่
แหนง มีอยู่สองหน่อ ได้กินทั้งปีนะคะก้อนนี้
นี่ตัดหน้าให้ปูนะเด็ก
แล้วแต่เจ้าแล้วสิตัดก็ตัดนะ
เอาเครื่องมาตัดออก ไหนจะนอนหนึ่งโอ้ดังดี
นั่นดีนั่น
ออกดีตัวหนึ่งเนาะ มีเด้ทั้งไตก็มีนี่
กำลังสิเตะขึ้นเต้
ก็ได้สิออก นี่
แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาออกอยู่ทางข้างๆนี่
คันเฮ็ดจังซี่น่ะมันออกง่ายกินง่าย
บ่ให้มันขึ้นสูงทำให้ขึ้น
บ่พุ่มทั้งไตมัน ทับเอาง่ายแล้วมันก็ออกดีนะ
กินทั้งปีเลยค่ะคน แกงแซ่บ
แล้วตัดหญ้าให้ปูก่อนสักหน่อย บ๊ายบาย
ที่ไปบ้านไปไหว้คนเฒ่า หดน้ำคนเฒ่า
รดน้ำดำหัว
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ